กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการของเราครับนี่ครับ
ครับผม
กับช่วงกินแชร์เป็นช่วงที่เรา3คนนะครับมีเฮียซงล่งเหง
กินแชร์ เลงหง
แล้วก็นิกเล่งหงแล้วก็เฮงเฮงเชิญยิ้ม
ใช่แล้ว
จะไปตั้งวงกินแชร์กับร้านต่างๆที่เราคัดสรรมาแล้วนะครับสัปดาห์นี้ครับจะเป็นร้านอะไรแล้วเราจะชวนให้คุณเนี่ยหิวยามค่ำคืนได้สักขนาดไหนผมว่าท่านผู้ชมหากว่าพร้อมแล้วเราไปกินแชร์กันเลยครับ
ครับ กินแชร์
ช่วงกินแชร์
สนับสนุนโดยชาตรามือ ภัตตาคารเล่งหง
แล้วตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่กับช่วงกินแชร์
กินแชร์สวัสดีเฮียซงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ แน่นอนนะครับอยู่ในช่วงกินแชร์ก็ต้องอยู่กับผมครับเฮงๆเชิญเยี่ยม
โอ้โหเล่นใหญ่ตลอด
ครับผมสุดยอดแล้วนะ
<laughs> ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยปกติเนี่ยเวลาเขานัดหมายมาถ่ายกินแชร์
ครับ
มาสายเป็นประจำครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้อง
วันนี้ทำไมคุณมาก่อนเวลาได้ล่ะ
วันนี้นะครับที่ผมมาเร็วเนี่ยเหตุผลของผมก็คือรู้ว่าเพื่อนนิกไม่อยู่ ผมก็เลยต้องรีบมาเพื่อมาช่วยเฮียทำรายการเตรียมงานเตรียม location ให้ด
โอ้
ี
โหรับผิดชอบหน้าที่ดีมาก
ครับผมแล้วที่สำคัญ
ที่สำคัญรู้จักกับเจ้าของร้านที่เรายังมากินชาวันนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อแล้วอะไรล่ะ
และที่สำคัญ
ทำการบ้านมาเยอะแล้วสิ
ไม่ใช่โถอย่าเพิ่งขัดดิ
เฮ้ย โอ้โห
และที่สำคัญมันใกล้บ้านผม ใหญ่ไหมเรา
ใกล้บ้านคุณ
ใช่ครับมานอนรอที่ลานจอดรถชั่วโมงกว่าแล้ว
วันนี้ถ่ายรายการใกล้บ้านคุณ อยู่ที่ไหนบอกท่านผู้ชม
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์เวล แล้วนะฮะอย่างที่บอกแล้วผมอยากจะปรึกษาเฮียด้วย
ว่า
ที่มาเร็วเนี่ย
ครับผม
เจ้าเพื่อนนิกเลย ใน Facebook อะ
ไม่อยู่ดิ
เช็คอินอยู่อเมริกานิวยอร์กอะไรแล้วเจ็บใจไม่พอ
ทำไม
เช็คอินอาหารมาให้ดูด้วยอะปรึกษาเฮียทำไงดีจะจัดการยังไงดี
ไม่ต้องปรึกษาผมเห็นแล้วผมก็หมั่นไส้เหมือนกัน
ทำไม นั่นน่ะดิ
อิจฉาไปด้วยล่ะ
เราจะทำยังไงกันดีครับ
ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมวันนี้นิกไม่อยู่ไปอยู่นิวยอร์กที่อเมริกา
ใช่
ไม่เป็นไรวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนี่นะครับตามเราสองคนมาตั้งวงกินแชร์อาหารสไตล์อเมริกันกันครับจะเป็นร้านอะไรผมว่าตามพวกเราสองคนเข้าไปตั้งวงกินแชร์ที่ร้าน White Truffle กันเลยครับ
ไปครับ
วันนี้วงกินแชร์ก็มาทำหน้าที่ยั่วน้ำย่อยให้ตื่นขึ้นมาทำงานดึกๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วร้านที่มาตั้งวงกินแชร์ก็คือร้าน White Truffle ตั้งอยู่ที่ชั้น1เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวเลียบทางด่วนรามอินทรานี่เอง ร้านแห่งนี้เป็นร้านที่นำเสนออาหารสไตล์ American cuisine ร้านตกแต่งสไตล์ modern แต่แฝงด้วยโทนอบอุ่น มีของประดับตกแต่งน่ารักน่ารักวางตามมุมต่างๆของร้านเฟอร์นิเจอร์ใช้ไม้ผสมผสานกับหินอ่อนได้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกสบายๆผ่อนคลายจริงๆเลยครับ
และตอนนี้ครับเราสองคนก็เข้ามานั่งอยู่ด้านในของร้าน White Truffle ที่ Central Festival Eastville เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาตั้งวงกินแชร์กับเรากับร้านอาหารสไตล์ อเมริกันครับ
อเมริกัน
ที่สำคัญก็บอกว่าเป็นสไตล์นิวยอร์กอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนิกเล่งหงคุณอยู่นิวยอร์ก
อือหือ
วันนี้เราก็ยังจัดอาหารนิวยอร์กพูดง่ายๆคุณไปกินที่นู่นแล้วส่งรูปมายั่วยวนเรา
ยั่วไปก็เท่านั้นฮะเราอยู่ประเทศไทยเราก็รู้สึกเหมือนเราอยู่นิวยอร์กได้เหมือนกัน
ได้วันนี้เราก็เลยจัดร้านนี้เลยให้ท่านผู้ชมได้รู้จักด้วยว่ามีร้านอาหารสไตล์นิวยอร์กอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับพูดถึงบรรยากาศก่อนดีกว่าครับ
บรรยากาศนะผมบอกก่อนเลยว่าเข้ามาเนี่ยมันดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียบง่ายๆแต่ว่ามันหรู ดูอบอุ่น
นอกเหนือจากนั้นบรรยากาศดีแล้วอาหารวันนี้มีอะไรกินบ้างครับเองครับ
เมนูแรกเลยนะครับประเดิมกันก่อนเลยเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเราก่อนหรือว่าเรียกแบบ appetizer นี่
โอ้อีกทีนะอีกที
<laughs> appetizer
โอ้โห สำเนียงอะได้แต่ลิ้นไม่ต้องแลบออกมาเยอะขนาดนี้ก็ได้
<laughs> โอเคครับ กับเมนู Rocket Prosciutto ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับนี่
อยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับ
เป็นสลัดครับ
เมนู appetizer จานแรกเราก็เรียกน้ำย่อยกับเมนู Rocket Prosciutto หรือว่าสลัดผัก rocket ราดซอส balsamic ครับ วัตถุดิบเมนูนี้ประกอบด้วยน้ำสลัดเมล็ดทับทิม ผลไม้แห้ง แฮมโปรชูโตและ white rocket เชฟนำ rocket มาคลุกกับน้ำสลัดปอม จากนั้นก็จัดจานวางแฮมโปรชูโตตามด้วยผลไม้แห้ง เราก็จะได้ appetizer แสนจะน่าทานกับเมนู Rocket Prosciutto
เป็นสลัดผัก rocket นั่นเอง
สลัดนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นผักที่ระดับต้นๆของสลัดเลยนะผักชนิดนี้เนี่ยจะต้องมาทานกันในสไตล์แบบฝรั่งเลยนะ
แต่ที่เจ๋งคือผมชอบเขาเรียกว่าน้ำสลัดของเขานะฮะ
ครับ
น้ำสลัดเนี่ยถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะมีน้ำสลัดญี่ปุ่นสลัดครีมหรือสลัดอะไรแล้วแต่อย่างอื่นจะเยอะมากแต่อันนี้เขาเป็นสลัดที่เรียกว่าเหมือนเป็นสลัดผลไม้
ครับผม
เป็นสลัดเหมือนเอาผลเบอร์รี่ต่างๆมารวมอยู่ในนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดหน่อยครับแต่อร่อยมากครับเข้ากัน
ดูจากสีก็เป็นสีออกชมพูชมพูเข้ม
ใช่ครับ
ก็คือสีสันของผลไม้
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็ชิมเลยดีกว่า
ชิมดีกว่าครับอธิบายกันอยู่นั่น คือ rocket กับน้ำราดเนี่ยจะออกเปรี้ยว
ใช่
แต่พอมีแฮมของโพชูโต้เข้าไปนะฮะ ทำให้มันมีเหมือนมีเค็มเข้ามานิดนึง มันทำให้พอกินรวมกันปุ๊บ เข้ากันเข้ากันครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงครับ คัดสรรมาอย่างดี เหมือนเลือกไว้แล้วครับว่าต้องกินกันแบบนี้เข้ากันเหลือเกินครับ
ท่านผู้ชมครับแค่เมนูแรกตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 ทุ่มเศษๆนะครับ ก็หวังว่าจะสามารถทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยปลุกน้ำย่อยของท่านเนี่ยมาเจอกับอีก 5 เมนูต่อไปนะครับ
โอ้โห
ไปที่เมนูที่ 2 เลยครับผม
เมนูที่ 2 นะครับ กับเมนู Angel Hair Olio Mushroom and Bacon ครับ
ต่อกับเมนู Angel Hair Olio Mushroom and Bacon ใครที่ชอบและหลงไหลในเมนูเส้น หรือสปาเกตตี้ lover ต้องโดนกับเมนูนี้แน่นอน เพราะว่าหน้าตาชวนทานซะเหลือเกิน <laughs> ดูสิครับ เมนูนี้ประกอบด้วยเส้น Angel Hair เบคอน เห็ดชิตาเกะแบบสดๆ และเครื่องปรุงมากมาย เชฟนำเส้น Angel Hair มาต้มในน้ำเดือดที่ใส่เกลือ และ basil oil ไว้ต้มเพียง 3 นาที เราก็จะได้เส้น Angel Hair ระหว่างรอเชฟก็จะนำเบคอนมาทอดให้กรอบ จากนั้นก็นำกระเทียมพริกขี้หนู และเห็ดชิตาเกะผัดให้เข้ากัน จนมีกลิ่นหอม ตามด้วยเส้นและเบคอน และก็ herb ต่างๆ ปรุงรสเพิ่มนำมาจัดจานให้สวยงาม เพิ่มเติมด้วยเบคอนบิด และพาเมซานชีส เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนู Angel Hair Olio Mushroom and Bacon
จริง ๆ แล้วเนี่ยเส้น Angel Hair เนี่ยก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ชนิดหนึ่งแต่ให้จำไว้เลยว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้ที่มีความหนา
อ๋อ
หนานะก็คือเส้นหนาเนี่ยแค่เพียง 1 มิลเท่านั้น
โอ
เพราะฉะนั้น้เจอเส้นอะไรที่มัน 1 มิลออกเหลืองๆ
อืม
นั่นแหละ Angel Hair
ครับผม
ไม่ใช่ผมนางฟ้าอย่างที่เองเข้าใจ
คือประมาณว่าเขาเปรียบเปยว่ามันเล็กบางนุ่มเหมือนผมกับนางฟ้า
บางเส้นเล็กๆ
โอ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มส่งผมนางฟ้าเข้าปากเลยดีกว่า
้ <laughs> มาเลยฮะ
เป็นไงเส้น Angel Hair
นางฟ้าจริง
มีความกรึบๆอยู่ไหม
ถูกต้องเลยอย่างที่เฮียบอก
นี่ครับคือการปรุงเมนูนี้ถ้าหากว่าไปทำกินเองที่บ้านก็ควรจะ ลวกเส้นให้ได้แนวนี้นะ
ครับผม
ถึงจะได้สูตรแบบอเมริกันสไตล์ จริงๆที่ร้านแห่งนี้ครับ
ชี้เด็ดจริงๆครับสุดยอดจริงครับไปเมนูต่อไปดีกว่าฮะ กับเมนู
<laughs>
One Good Burger ครับผม
โอ้โห
นี่ครับ
เมนู One Good Burger หรือว่า Truffle Burger ของร้าน White Truffle แห่งนี้ น่าทานจริง ๆ วัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี ทั้งเนื้อวากิวบด เอมเมนทอนชีสแผ่นหนาๆ ผักต่างๆ และเครื่องปรุงรส เชฟนำเนื้อวากิวบดที่ปรุงด้วยเกลือ พริกไทย allspice หรือว่าเครื่องเทศบาร์บีคิวนำมา grill ทั้งสองด้านให้สุกระดับ medium rare วางเอมเมนทอนชีสบนเนื้อให้ชีสละลาย จากนั้นก็ย่างเบคอนพร้อมกับ bun จะเสิร์ฟมาบนถาดไม้สวยงาม วาง garlic sauce whole grain sauce และซอสมะเขือเทศ
ซอสจะมี 3 ซอสนะครับ
อ่า
มีซอสมะเขือเทศ tomato sauce ธรรมดานะครับ
ครับ
แล้วก็ซอส garlic และอีกซอสหนึ่งคืออันนี้เจ๋งมาก
อืม
ผมอยากลองมาก เป็นซอสมัสตาร์ด มัสตาร์ดในธรรมดา
อืม
แต่เป็นมัสตาร์ดโฮเกครับเขาเรียกว่ามัสตาร์ดธัญพืช
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เจ๋งฮะ แปลกดีฮะ
นี่ใช่ไหม ท่านผู้ชมครับ
เป็นมัสตาร์ดธัญพืชนะฮะ
ที่เฮงบอกไว้ขออนุญาตใช้มือนะฮะ
โอเคครับ ลองดูฮะเฮีย ลองดูครับ แบบนี้ต้องมือเลยฮะ แน่นเลยเฮียครับ
โอ้โห
สุดยอดจริง
จัดเข้าไปเจอเข้าไปเมนูนี้แต่ได้อารมณ์กินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนนั่งกินอยู่ที่นิวยอร์กเลย
โชค
สุดยอดเมนูนี้ไปที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าเวลาผมมาที่ร้านแห่งนี้
สุดยอดครับ
White Truffle มักจะสั่งเมนูนี้มาทานเพราะว่าหลายท่านที่เดินทางมากับผมเนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่ทานเนื้อ ก็เลยจะทานสเต็กที่เป็น เนื้อหมู
อ๋อ
คนหลายคนเนี่ยในประเทศไทยชอบมากแต่การกินสเต็กหมูที่จะอร่อยอร่อย
ครับ
หาได้ยากนะครับแต่นี่เป็นสเต็กหมูสไตล์อเมริกัน
อืม
แตกต่างจากเขายังไงก็คือ 1 สเต็กหมูเขามาแบบชิ้นหนาๆ
อืม
2ผ่านการหมักที่นุ่ม ที่มากกว่านั้นก็คือซอสที่เขาทา
โอ้โห
มันจะแบบรสชาติแบบสไตล์อเมริกันเลยนี่อยู่ข้างหน้าผมครับชื่อว่าเมนู
ข้างหน้าเฮีย
pork chop ง่ายๆแต่ถ้าว่ามาที่นี่ต้องสั่งเลย
มาใกล้ๆมาใกล้ ครับผมเฮียพูดเหมือนเฮียเข้าอยู่ในครัวกับผมเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหรู้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ผมแอบดูอยู่ข้างหน้านี่ไงผมดูรู้อยู่แล้วว่าทำยังไง
โอ้
เมนูหน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับหลายๆ คนที่ชอบทานสเต็กกันอยู่แล้ว กับเมนู pork chop จานนี้ตกแต่งมาอย่างสวยงาม แต่แอบสงสัยนิดหนึ่งครับว่าทำไมชิ้นหนาขนาดนี้ โอ้โห และรสชาติจะเป็นยังไง ไปหาคำตอบกับวงกินแชร์กันเลยครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าเนื้อมันนุ่ม ทุกอนูของเนื้อเนี่ยเหมือนมันมีรสชาติของน้ำหมักที่เขาหมักลงไปเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่เราจะ รอไปถาม เจ้าของร้านเขา
ผมว่าท่านผู้ชมต้องมาสัมผัสเองบางท่านบอกว่าเอ้ยเฮียสงกินแล้วไปพูดว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ทำท่าเวอร์ไปเปล่า
อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมาชิมครับ
คุณจะรู้เลยว่ามันจริงๆ
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ร้านแห่งนี้นะครับ White Truffle ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์แล้วก็ถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ถ้าไม่สั่งเมนู pork chop มากินแล้วก็เฮียซงเล่งหงตีตายเลย
ตีตายเลย
เมนูนี้ชอบมากเลยครับชอบตรงวัตถุดิบดีการย่างดีการหมักดีและซอสเกวี่ของเขาที่แยกออกมาให้เราทากินเอาเนี่ยอร่อยอร่อยเมนูนี้เด็ดครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงครับกับเมนูนี้อย่ากินเยอะฮะยังมีอะไรที่รอเราอยู่อีกหลายเมนูครับคืนที่ไปก่อน
โอ้ยไปแล้วฮะไปแล้ว 4-5 เมนูนะ
ครับผม
เมนูต่อไปครับเป็นเมนูที่อยากจะแนะนำเหมือนกันเป็นเมนูที่คนที่เป็น meat lover
โอ้โห
คนชอบเนื้ออันนี้อย่างพวกผมเนี่ย อะไรแหมเลย
ชอบมากครับ
ชื่อเมนูครับ Angus Rib Eye Steak ครับนี่
อร่อยกับสเต็กหมูไปแล้วก็มาต่อกับสเต็กเนื้อกันบ้างครับ กับเมนู Angus Rib Eye Steak เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีของร้าน White Truffle แห่งนี้ ทางร้านเลือกใช้วัตถุดิบหลักก็คือ เนื้อส่วน ribeye baby แครอทถั่วหวานข้าวโพดอ่อนและเครื่องปรุงต่างๆ เชฟปรุงเนื้อ ribeye ด้วยเกลือพริกไทย จากนั้นก็นำไปย่างบนเตา charcoal เชฟบอกว่าเนื้อต้องปรุงให้น้อยที่สุด เพราะเราจะได้สัมผัสกับรสชาติของเนื้อจริงๆ จากนั้นก็นำ herb ต่างๆ ทั้งใบไทม์โรสแมรี่ลงย่างในกระทะเมื่อ ribeye สุกระดับ medium เชฟก็จะนำมาหั่นและจัดจานเสิร์ฟคู่มากับ pepper sauce และผักต่างๆ ที่ย่างไว้แล้วโอ้ยดูเซโอ้ยดูสีของเนื้อสิครับโอ้ยแดงฉ่ำน่ากินฝุดๆ
เมนูนี้เป็นอเมริกันสไตล์แท้ๆจากการหั่นการเลือกสรรวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ต้องบอกเลยถ้าใครที่เป็น meat lover ถ้าไม่มาเนี่ยโหถ้ามาแล้วไม่สั่งนี่โอ้โหโกรธกันเลยล่ะ
ครับผม
อ่ะไปที่เมนูสุดท้ายครับกินอาหารคาวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวาน
ครับผม
ของหวานสไตล์อเมริกันคืออะไรวันนี้แนะนำนี่เลยครับเมนูชื่อว่า Buttermilk Pancake นั่นเองครับ
โอ้นี่ครับของหวานอยู่ใกล้แล้วนี่ฮะ
นี่ครับ
ปิดท้ายกับเมนู buttermilk pancake เป็นเมนูของหวานยอดฮิตของ White Truffle ครับ เมนูนี้ประกอบด้วยแป้งแพนเค้กที่ร้านนำไข่ นม buttermilk วานิลา ครีม และแป้งสาลี ตีจนเข้ากันจนได้เป็นแป้งแพนเค้กเมื่อได้แป้งที่อบแล้ว เชฟก็จะนำมาจัดจานตกแต่งด้วยผลไม้ทั้งกีวี สตรอเบอรี่ มะม่วงสุกกล้วยหอม และเสาวรสสด เราก็จะได้เพิ่มความหวานกับเมนู buttermilk pancake แล้วล่ะครับ
แนะนำเลยท่านผู้ชมถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านนะหาซื้อสับปะรดแบบนี้กินก่อนนอนก็ได้หรือกินตอนเช้าก็ได้
ครับ
วิตามินซีสูงมากแล้วก็อร่อยมาก คนญี่ปุ่นกินอย่างนี้ทุกวัน
โอ
กินอย่างนี้ทุกวันเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย
้ อื
นะครับอ่ะมาชิมกัน
ม ชิมกันดีกว่าครับ
มีอะไรน่าสนใจ ที่สำคัญวันนี้เรามาชิมอาหารมาตั้งวงกินแชร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะเลือกหนึ่งเมนูให้ทางร้าน
อืม
ช่วยเปิดเผยเคล็ดลับให้พวกเราได้รู้กับวิธีการทำของเขาเผื่อท่านผู้ชมชมแล้วอาจจะไปปรุงให้อาเฮียอาซออาเจกอาแปะอากงอาม่าที่บ้านกินได้
ครับผม ครับผม
เผื่อทำกินเองก็ได้
เออเดี๋ยวเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน ribeye ก็ดีนะเฮียนะแต่ว่า
ไอ้นี่ก็ดี
บางคนไอ้ที่ว่าเขาได้ไปเนี่ยเขา บางทีเขาไม่กินเนื้อไม่ทานเนื้อไง
บางคนก็ไม่ทานเนื้อ angel hair ก็ดี
แต่ก็
rocket ก็ดีแต่ผมว่านะ
ดีทั้งนั้น เอาหมดเลยได้ไหมขอลดมาเลย
ไม่ได้ใครจะเปิดเผยสูตร
เอาเหรอ เอาอะไรดีอะ
ขนาดนั้น ผมว่าเอาที่ใครๆก็ทำได้ดีกว่า
อะไรดีฮะ
นี่ครับ pork chop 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 chop
นี่เลยเอาเลยฮะเอานี้เลย จับ เลย
pork chop ครับท่านผู้ชมเราเลือกเมนูนี้เลยครับเอง pork chop ครับ
โอเค
ท่านผู้ชมชมแล้วอาจจะทำได้เดี๋ยวเราไปเชิญผู้บริหารร้านนี้
ดีครับ
มาพูดคุยกับเรา พูดถึงคอนเซปต์ของร้านแล้วก็พูดถึงเมนูนี้ว่าจะเปิดเผยเคล็ดลับให้เราได้รู้กันยังไงบ้างครับ
อืม ครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับผู้บริหารร้านแห่งนี้นะครับคุณกฤษดาจิตกานนท์นะครับหรือเชฟนิกนั่นเองครับสวัสดีครับเชฟนิก
ครับเฮียทรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับคุณสุรศักดิ์จันทีนอกเชฟโตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าวันนี้เรามากินแชร์ที่ร้านแห่งนี้
ครับผม
ชอบมาก
ขอบคุณมากครับ
อาหารนี่เหมือนกับได้กินอาหารสไตล์อเมริกันแท้ๆเลย
ครับ
อยากให้คุณนิกเนี่ยพูดถึงคอนเซปต์ของร้านแห่งนี้ให้ท่านผู้ชมทราบหน่อยครับ
ได้ครับ White Truffle เป็นร้านอาหารสไตล์ New American Cuisine ครับ
ครับผม
ก็คือจะเป็นอาหารอเมริกันแต่ว่าเราจะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีขึ้น
ครับ
เน้นวัตถุดิบที่หาง่ายตามฤดูกาลครับ
แล้วรสชาติอาหารนี่เราก็ดัดแปลงให้ถูกปากกับคนไทยมากกว่าสไตล์อเมริกันแท้ๆไหม
ใช่ครับการคัดเลือกของเครื่องเทศต่างๆก็จะเข้าปากคนไทยมากขึ้นครับ
อยากให้เชฟโตเนี่ยเปิดเผยเคล็ดลับหนึ่งเมนูที่เฮงๆไปดูมา
ครับ
กับเชฟที่เขาทำเนี่ยผมชอบมากกับเมนู pork chop นั่นเอง
อืม
ช่วยเปิดเผยเคล็ดลับให้หน่อยครับว่าทำไม pork chop ของที่นี่ถึงอร่อยอร่อยขนาดนี้แล้วช่วยบอกทางบ้านหน่อยว่าเคล็ดลับคืออะไรครับ
ครับเคล็ดลับก็คือการ หมัก ครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานครับ เพื่อให้เข้าไปเนื้อครับ
ครับผม
คือที่นี่ครับ1 นิ้วอัพครับ
หนึ่งนิ้วสไตล์ก็ต้องหนึ่งนิ้วนะ
อืม
ครับ
แล้วหลังจากกินเข้ามาก็หดลงมาหน่อยนึง
พอเลย อืมผมอยากรู้ว่าในไอ้น้ำหมักมันนะครับมันมีส่วนผสมอะไรบ้างที่แบบว่าพอเรารู้ได้บ้างครับ
ส่วนผสมก็จะมีพวกปาปริก้าแล้วก็เกลืออะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อืมพวกเครื่องเทศต่างๆกระทุ่มกระเทียมหอมใหญ่พวกนี้นะ
ครับ
ผมว่าท่านผู้ชมครับถ้าอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับวิธีการปรุงเขาทำยังไงผมว่าไปชมภาพเลยครับ
เมนูเฮียซงตีตายไม่ธรรมดาจริงๆครับกับเมนู pork chop ถ้าใครได้มาลิ้มลอง pork chop ของที่นี่ต้องลืมที่เคยทานจากที่อื่นแน่นอนฟันธง <laughs> และเคล็ดไม่ลับที่ทางร้านใจดีใจดีเปิดเผยให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันก็คือการเลือกหมูซึ่งชิ้นหนามากและนำมาหมักกับเครื่องปรุงต่างๆโดยทางร้านนำผงปาปริก้าผงกระเทียมเมล็ดผักชีใบไทม์โรสแมรี่กระเทียมหอมหัวใหญ่ผงยี่หร่ามาต้มเพื่อเป็นน้ำหมักหมูต้มให้เดือดและทิ้งไว้ให้เย็นจากนั้นก็นำ pork chop มาหมักไว้เชฟบอกว่ายิ่งนานยิ่งดี <laughs> จากนั้นก็นำมา grill บนเตา charcoal ต่อด้วยการนำไปย่างบนเตาซาลามันเดอร์อีกรอบเพื่อให้ pork chop สุกจนทั่วนำมาจัดจานสวยงามเสิร์ฟมากับมันบดและผักต่างๆเพียงเท่านี้ <laughs> เราก็จะได้เมนู pork chop แล้วล่ะครับ
โอ้
โอ้โห
โห
ต้องขอบคุณทางร้านมากเลยครับ ที่เปิดเผยเคล็ดลับแบบนี้นะครับ คุณนิกกับเชฟโต เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านชมแล้ว อาจจะรู้วิธีการทำละไปทำกินเองที่บ้านก็ได้ แต่ถ้ากลัวว่าทำแล้วไม่เหมือน แนะนำให้มาที่นี่ครับ White Truffle ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวนะครับ
ครับผมและแน่นอนนะครับเป็นเขาเรียกว่าประเพณีของรายการเรานะครับ เรากินแชร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องแชร์ต่อไปให้คุณผู้ชมครับได้มากินมื้อฟรีมื้อพิเศษสุดหรูแบบนี้บ้างครับไม่ทราบว่าทางคุณนิกจะมอบให้เราสักกี่ชุดดีครับ
อ๋อได้ครับเฮียก็วันนี้ก็10ชุดเลยครับเฮีย
10 ชุด
10 ชุด โอ้ยเชื่อหรือยังว่าเป็นแฟนรายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ท่านผู้ชมจะได้แต่สิ่งดีๆตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมและใครที่อยากได้นะครับ10ชุดแบบนี้ทำไงครับเฮียครับ
ง่ายๆครับเข้ามาเป็นแฟนเพจของเราในกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ใน Facebook นะครับเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกับเรา เราตั้งคำถามอะไรไป คุณตอบมาถูกใจพวกเรา เราก็คัดเลือก random หาผู้โชคดี มาทานแบบนี้ 10 ชุดไปเลยครับ
แล้วไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับท่านที่ได้ชุดที่11 พลาดไปน่าเสียดายไม่เป็นไรครับเรามีรางวัลปลอบใจให้นะครับกับเสื้อแจ็คเก็ตของกินเที่ยว Around the World บอกด้วยนะครับว่าคุณไซส์ไหนนะครับไม่ใช่คุณตัวใหญ่คุณบอกไซส์ S ไปจะได้ใส่ไม่ได้นะฮะ <laughs> บอกไซส์มาด้วยนะครับคุณนี่ได้รางวัลปลอบใจไปนะครับใส่เท่กันไปเลยนะครับครับผม
อร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ก็มีชาดีๆครับชาตามือชาดีๆสำหรับคุณ
โอเคครับ
มอบให้กับคุณนิกจากร้าน White Truffle ด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วพักสักครู่นะครับและช่วงหน้านะฮะติดตามให้ดีนะครับว่า2พ่อลูกเล่งหงครับจะพาคุณผู้ชมครับไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกครับ
โอ้โห คุณนิกใจดีสุดๆเลยครับ10รางวัลนะครับ10รางวัลโอ้โหอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับทาง Facebook ของรายการกินเที่ยว Around the World ให้ได้นะครับคุณเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้มารับประทานอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆที่ร้านแบบนี้ฟรีๆก็ได้นะครับรีบเข้ามาตอบคำถามกันเยอะๆนะครับ